สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเจอแล้วครับ ตู้แอร์ ที่เราไปจองมาครับอุ้ยไม่ใช่เราไปดูมาครับ L5018 โอ้วันนี้ใช้ล้อโยงครับ ไถพรวน อันนี้ยกล่องหรือเปล่า ล้อแม็กล้อแม็ก เอ้ยล้อโยงตัวนี้มัน เป็น ไม่ใช่ล้อเกวียนครับ L5018 เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน อันนี้ตู้แอร์นะ ไม่แกะกล่องครับ สาเหตุที่ว่าใช้ล้อโยงแบบนี้ก็คือ มันจะเหยียบตามร่องมันได้ครับ อันนี้พรวนไปด้วย แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยครับ เย็นฉ่ำ ผานเขาก็มีผาน หยักหยักผานสับ แล้วก็ผานพรวน สับไปสับมาครับ ตู้แอร์นี่สบายนะ อันนี้ป้ายแดง วันนั้นเราไปถามตกอยู่ที่ประมาณ800,000 กว่า น่าสนมาก เพราะว่ามันไม่ร้อนอ่ะโอ้ดินแข็งแต่ว่า อันนี้ไม่มีหญ้าเลยครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่ใส่ปุ๋ยครับ ไอ้หนุ่มตู้แอร์ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า ว่ามันจะหล่อขนาดไหน คนขับนี่สบายเลยครับ เพราะว่าเป็นตู้แอร์ ไม่เหนื่อยนะไม่ร้อนด้วย ขับรถแบบนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเปลืองเชื้อเพลิง เพิ่มขึ้นหรือเปล่า เราไม่รู้ <laughs> เพราะว่าอย่างน้อยๆก็ต้องเปลืองแหละเพราะมีแอร์เพิ่มขึ้นมาอีก L5018 XT ครับ ถ้ามาติดตั้งข้างนอกก็ได้นะ เอาแบบซื้อมาแบบไม่ใช่ตู้แอร์ครับ ดูอะ เย็นไม่เย็นครับดู น้ำหยดติ๊งติ๊งเลยอะ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ใช้ล้อโย่ง ล้อโย่งก็มีหลายชนิดหลายแบบ อันนี้เป็นแบบ ขอบแผ่นเหล็กครับ เป็นแผ่นเลยครับมาตัด พรวนพรวน แล้วก็ใส่ปุ๋ย แต่นี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ เฮ้ย แน่นอนมาก ต่อไปคนงานไม่ต้องใช้เยอะแล้วครับ แค่รถไถ คันเดียวก็ ทำได้ทุกอย่างเลย ยกเว้นคนมาปลูก ต่อไปใส่ปุ๋ยก็ไม่ต้อง เอา หญ้า ได้หญ้าตามร่องมันก็ไม่ต้อง มีตัวนี้แล้วสบาย อ่ะ จะกลับยังไงวะเนี่ย ไปเหยียบต้นมันหรือเปล่า มันก็เลี้ยวได้ปกติ แบบล้อธรรมดานี่แหละ เพียงแค่มันสูงขึ้นแค่นั้นเองครับ แถวนี้ ทำอาชีพปลูกมันสำปะหลังครับ แล้วก็สวนยาง เลี้ยวไปทางไหนเลยพี่ เลี้ยวค่อนข้างจะยากหน่อย เหยียบต้นมันแล้ว เรียบร้อยหนึ่งต้น <laughs> ต้องให้มันได้ตามร่องมันครับ ได้แล้วก็วางผานแล้วก็ไปได้เลยครับ สุดจัด หล่อครับ คูโบต้า L5018 ครับ ตู้แอร์ ล้อโยง